ไปขึ้นศาลคดีแพ่งแต่ละนัดเนี่ยต้องเตรียมอะไรกันบ้าง วันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆครับ นัดแรกที่เราจะต้องเจอนะระหว่างการสู้คดีกันให้ตายกันไปข้างหนึ่งให้รู้ดำรู้แดงรู้แพ้ชนะกันไปข้างหนึ่งเอ๊ะเวลาผมฟ้องคดีแพ่งหรือผมถูกฟ้องคดีแพ่งไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงไปติดตามรับชมได้เลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมทนายเพชรจากช่องsrisunglawที่จะเป็นช่องที่จะเอาสาระน่ารู้เทคนิคข้อกฎหมายดีๆที่ได้จากการทำงานของวิชาชีพทนายความเนี่ยมาแบ่งปันให้เพื่อนได้รับชมกันวันนี้ผมก็จะมาตอบคำถามที่ถูกถามเข้ามาบ่อยมากเลยนะครับเวลาคนมีคดีความว่าเอ๊ะเวลาผมฟ้องคดีแพ่งหรือผมถูกฟ้องคดีแพ่งไปแล้วเนี่ยนะครับเวลาผมจะไปขึ้นศาลแต่ละครั้งเนี่ยผมจะต้องเตรียมตัวยังไงวันนัดของศาลแต่ละนัดเนี่ยนะครับที่มันมีหลายอย่างเหลือเกินนัดพร้อมนัดไกล่เกลี่ยนัดสืบพยานนัดชี้สองสถานนัดอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยแต่ละนัดไปเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงแล้วผมจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างวันนี้นะครับในฐานะทนายความที่ขึ้นศาลประเภทนี้มาอย่างช่ำชองเนี่ยนะครับก็เลยจะอธิบายให้ประชาชนเข้าใจง่ายๆนะครับภาษาง่ายๆนะครับจะไม่เอาเน้นเทคนิคทางข้อกฎหมายนะครับเป็นยังไงไปติดตามรับชมได้เลยครับ สำหรับข้อแรกนะครับนัดแรกเลยเนี่ยที่เวลาเราฟ้องหรือถูกฟ้องนะครับนัดแรกที่เราจะต้องเจอนะครับเขาเรียกว่านัดไกล่เกลี่ยหรือนัดพร้อมนะครับคือในคดีแพ่งทุกคดีนะครับศาลทุกศาลเนี่ยเขาจะเน้นว่าคดีแพ่งเนี่ยนะครับระหว่างการสู้คดีกันให้ตายกันไปข้างหนึ่งให้รู้ดำรู้แดงรู้แพ้ชนะกันไปข้างหนึ่งนะครับกับการไกล่เกลี่ยหาทางออกที่ดีที่สุดกับคู่ความเนี่ยนะครับศาลเขานิยมให้มีการไกล่เกลี่ยกันมากกว่านะครับซึ่งคดีแพ่งที่ผมทำส่วนใหญ่นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยนะครับมันมักจะจบที่การเจรจาไกล่เกลี่ยอยู่แล้วนะครับตัวผมเองเนี่ยนะครับคดีไหนที่รูปคดีมันพอไกล่เกลี่ยกันได้พอหาทางลงกันได้ไม่ใช่เป็นคดีที่ฟ้องมาแบบไร้สาระจริงๆหรือคดีที่สู้แบบไร้สาระจริงๆเนี่ยนะครับแบบไม่มีประเด็นอะไรเลยเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะคุยจบหมดเพราะว่าการพูดคุยกันตกลงกันเนี่ยนะครับมันเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในนัดแรกของทุกคดีนะครับศาลจะกำหนดวันนัดไกล่เกลี่ยหรือนัดพร้อมก่อนเสมอนะครับในวันนัดพร้อมหรือนัดไกล่เกลี่ยเนี่ยก็จะเป็นวันนัดที่ตัวศาลผู้พิพากษาเองหรือผู้ไกล่เกลี่ยประนีประนอมเนี่ยซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆที่อาสาตัวมาช่วยเหลือศาลเนี่ยนะครับจะมานั่งกันอยู่ในห้องเจรจาห้องไกล่เกลี่ยกันนะครับก็อาจจะยังไม่ได้ขึ้นบัลลังก์นะครับศาลทุกวันนี้ส่วนใหญ่นะครับในนัดไกล่เกลี่ยนัดแรกเนี่ยเราจะยังไม่ได้ขึ้นไปที่ห้องพิจารณาคดีหรือที่เราเรียกว่าบัลลังก์กันนะครับเราจะเข้าไปสู่ห้องไกล่เกลี่ยนะครับที่อยู่ที่ศาลนั่นแหละครับแต่จะเป็นห้องส่วนตัวแยกต่างหากจากบัลลังก์นะครับแล้วก็จะมีผู้ไกล่เกลี่ยคนหนึ่งนะครับหรืออาจจะมีผู้พิพากษาประจำศูนย์ไกล่เกลี่ยคนหนึ่งเนี่ยมาช่วยไกล่เกลี่ยให้คู่ความทั้งสองฝ่ายหาทางตกลงกันได้นะครับดังนั้นแล้วในนัดแรกเนี่ยนะครับนัดนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะเข้าไปสู่กระบวนการห้องไกล่เกลี่ยการพูดคุยหาทางออกกันนะครับเพื่อดูว่าคดีเนี่ยมันมีแนวโน้มจะตกลงกันได้ไหม ซึ่งหากตกลงกันได้นะครับเราก็สามารถทำสัญญาประนีประนอมยอมความนะครับเพื่อให้ทุกฝ่ายเนี่ยระงับข้อพิพาทที่เกิดขึ้นนะครับและเมื่อทำสัญญาประนีประนอมยอมความแล้วเนี่ยมันก็มีสภาพบังคับตามกฎหมายนะครับหากทำข้อตกลงว่าจะชำระหนี้แล้วไม่ชำระก็สามารถยึดทรัพย์บังคับคดีได้เลยหากทำข้อตกลงว่าจะออกจากที่ดินแล้วไม่ออกก็สามารถบังคับคดีขับไล่ได้หากทำข้อตกลงว่าจะโอนทรัพย์สินตีใช้หนี้จะโอนทรัพย์สินให้แล้วไม่โอนเนี่ยก็สามารถเอาคำพิพากษาหรือสัญญาประนีประนอมยอมความแทนการแสดงเจตนาได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนัดในนัดแรกก็คือนัดไกล่เกลี่ยนัดพร้อมนะครับก็จะเป็นนัดที่เราเนี่ยจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมข้อมูลเตรียมหาทางออกให้กับฝ่ายตรงข้ามเตรียมหาช่องทางที่จะเจรจากันเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยหาข้อตกลงหรือจบปัญหากันได้โดยไม่ต้องคดีขึ้นสู่ศาลนะครับต่อมาข้อที่สองวันนัดชี้สองสถานนะครับวันนัดนี้คนที่ไม่ใช่นักกฎหมายก็ฟังแล้วก็จะงงนิดหนึ่ง <laughs> สถานไหนบ้างเนี่ยสองสถานนะครับคือวันนัดชี้สองสถานเนี่ยบางครั้งก็อาจจะเป็นกรณีที่เราไกล่เกลี่ยแล้วไม่จบนะครับก็ก็จะนัดไปอีกวันหนึ่งไปทำการชี้สองสถานหรือกรณีศาลก็อาจจะนัดวันนัดพร้อมนัดไกล่เกลี่ยชี้สองสถานพร้อมกันเลยก็ได้ก็คือเริ่มจากการไกล่เกลี่ยก่อนนะครับพอไกล่เกลี่ยไม่จบนะครับวันเดียวกันก็จะชี้สองสถานเลยนะครับวันนัดชี้สองสถานเนี่ยพูดให้ฟังเข้าใจง่ายๆเนี่ยนะครับคือมันเป็นวันนัดเพื่อกำหนดความพร้อมในการสืบพยานของคู่ความเพื่อให้การสืบพยานเนี่ยเป็นไปโดยรวดเร็วคำว่าชี้สองสถานเนี่ยหมายความว่าสถานไหนที่เป็นประเด็นข้อพิพาทที่สามารถรับกันได้ก็รับกันไปหากประเด็นไหนไม่สามารถรับกันได้ก็สืบพยานเอาพยานฐานเข้ามาต่อสู้คดีกันนะครับคำว่าชี้สองสถานก็มาจากการว่าประเด็นไหนที่ศาลชี้แล้วรับกันได้ก็เป็นอันจบกันไปไม่ต้องสืบพยานประเด็นไหนที่รับกันไม่ได้นะครับก็เข้าสู่กระบวนการสืบพยานต่อไปนะครับซึ่งนอกจากนี้ศาลก็จะกำหนดประเด็นข้อพิพาทว่าข้อพิพาทที่รับกันไม่ได้เนี่ยนะครับมีกี่ประเด็นนะแล้วฝ่ายใดมีหน้าที่จะต้องนำสืบในประเด็นนั้นนะครับใครมีหน้าที่จะต้องนำสืบก่อนใครมีหน้าที่จะต้องนำสืบพยานทีหลังซึ่งมันจะเป็นผลสำคัญมากกับวันนัดต่อไปคือวันนัดสืบพยานนะครับแล้วก็จะมีการกำหนดว่าแต่ละฝ่ายจะมีพยานประมาณกี่ปากนะครับเพื่อที่จะได้กำหนดวันนัดสืบพยานอย่างถูกต้องต่อไปนะครับวันนัดชี้สองสถานเนี่ยก็จะเป็นวันนัดที่เราเตรียมความพร้อมที่จะสืบพยานกันนะครับซึ่งในวันนัดชี้สองสถานบางทีเนี่ยถ้าเราไกล่เกลี่ยไม่จบที่ศูนย์ไกล่เกลี่ยนะครับผู้พิพากษาที่นัดชี้สองสถานเนี่ยท่านก็อาจจะช่วยไกล่เกลี่ยให้ก่อนชี้สองสถานอีกรอบหนึ่งนะครับบางทีเนี่ยจากห้องไกล่เกลี่ยมันอาจจะไม่จบแต่มันก็อาจจะไปไกล่เกลี่ยจบในชั้นชี้สองสถานก็ได้เพราะว่าได้เห็นพยานฐานอะไรแล้วหรือว่าบรรยากาศในการไกล่เกลี่ยเนี่ยมันเปลี่ยนไปมีผู้พิพากษามาช่วยอธิบายข้อกฎหมายนะครับคดีแพ่งไกล่เกลี่ยได้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นในวันนัดชี้สองสถานเนี่ยนะครับตัวความหรือทนายความเนี่ยจะต้องเตรียมตัวแล้วนะว่าคดีนี้มันจะมีประเด็นข้อพิพาทยังไงบ้างประเด็นไหนที่มันจะรับกันได้มีพยานเอกสารพยานฐานไหนไหนไหมที่สามารถส่งและสามารถรับกันได้ต้องยื่นบัญชีพยานก่อนวันนัดชี้สองสถานภายในเวลาที่กฎหมายกำหนดต้องเตรียมแล้วว่าจะมีพยานกี่ปากนะครับจะให้ศาลตรวจพิสูจน์อะไรเนี่ยก็ต้องขอให้มันเสร็จสิ้นภายในนัดนี้ไม่ใช่ชี้สองสถานไปแล้วไปขอตรวจที่หลังนะครับก็อันนี้คือสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวในวันนัดชี้สองสถานต่อมาเป็นวันนัดที่สำคัญมากในคดีแพ่งก็คือวันนัดสืบพยาน วันนัดสืบพยานเนี่ยคือวันที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยหลังจากที่ชี้สองสถานมาแล้วนะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการสืบพยานกันซึ่งบางครั้งบางคดีนะครับที่ไม่มีประเด็นอะไรเขาซับซ้อนเนี่ยศาลก็อาจจะไม่ได้กำหนดวันชี้สองสถานนะก็คือไกล่เกลี่ยนัดพร้อมเสร็จถ้าไม่จบก็กำหนดวันนัดสืบพยานไปเลยนะครับซึ่งวันนัดสืบพยานเนี่ยคือวันที่ ขึ้นชกกันแล้วครับเป็นวันที่ถ้าเราเป็นฝ่ายโจทก์เราก็ต้องเอาพยานบุคคลพยานเอกสารพยานวัตถุมานำเสนอต่อศาลว่าเราควรชนะคดีเพราะเหตุผลอะไรนะครับส่วนฝ่ายจำเลยก็มีหน้าที่เอาพยานบุคคลพยานวัตถุพยานเอกสารมานำเสนอต่อศาลเพื่อชี้แจงว่าตัวเองควรจะชนะคดีเพราะเหตุผลอะไรนะครับก็จะมีกระบวนการต่อสู้คดีที่เข้มข้นมากเลยตั้งแต่การซักถามถามค้านถามติงซึ่งผมเคยได้ทำคลิปอธิบายไว้หมดแล้วนะครับก็จะสืบพยานกันส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหากเป็นคดีที่ซับซ้อนอาจจะใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสาม วันในการสืบพยานหากคดีไม่ซับซ้อนมากคดีง่ายๆนะครับก็อาจจะสืบพยานกันวันเดียวเสร็จเลยโดยส่งบันทึกถ้อยคำแทนการซักถามพยานซึ่งผมก็เคยได้ทำคลิปอธิบายไว้แล้วว่ามันคืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในวันนัดสืบพยานสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวนะครับในฐานะตัวความหรือทนายความเองเนี่ยก็คือการเตรียมซักซ้อมความเข้าใจในการเบิกความเป็นพยานที่ศาลเตรียมพยานบุคคลให้พร้อมเตรียมเอกสารหลักฐานให้พร้อมพยานบุคคลที่ไม่สามารถเอามาเองได้ก็ต้องขอหมายเรียกพยานบุคคลพยานเอกสารพยานวัตถุที่เราไม่สามารถเอาเองได้ก็ต้องให้ทนายความขอออกหมายเรียกพยานเอกสารหรือพยานวัตถุแล้วก็เตรียมพร้อมในการซักค้านทำลายน้ำหนักของฝ่ายตรงข้ามนะครับต่อมาวันนัดที่สี่ที่เป็นวันนัดตัดสินนะครับเรียกว่าวันนัดฟังคำพิพากษาหรือวันนัดฟังคำสั่งนะครับคือกรณีที่เราสืบพยานกันเสร็จสิ้นแล้วธรรมดาศาลก็จะนัดฟังคำพิพากษาประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เดือนหลังจากที่ทำการสืบพยานเสร็จสิ้นนะครับซึ่งในวันนัดเนี่ยความจริงแล้วเป็นนัดที่ตัวความนะครับตัวคู่ความไม่จำเป็นต้องไปนะครับโดยหลักแล้วก็อาจจะเป็นทนายความไปหรือเสมียนทนายความไปว่ามันไม่ได้มีอะไรนะครับฟังคำพิพากษาก็คือเราทำงานมาเสร็จสิ้นหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยศาลพิพากษาว่ายังไงเราก็ต้องน้อมรับหากเราไม่เห็นด้วยก็อุทธรณ์ฎีกาต่อไปนะครับทนายความก็มักจะส่งเสมียนทนายความไปฟังนะครับหรือถ้าเกิดตัวความอยากไปฟังเองก็ไปฟังได้นะครับส่วนข้อห้านะครับก็คือเป็นวันนัดไต่สวนคำร้องสาขาต่างๆนะครับคำร้องสาขาเช่นระหว่างการดำเนินคดีเนี่ยอาจจะมีการไต่สวนคำร้องต่างๆเยอะเลยเช่นคำร้องยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลนะครับคำร้องขอเพิกถอนกระบวนพิจารณาที่ผิดระเบียบขออนุญาตยื่นคำให้การขอพิจารณาคดีใหม่อะไรเนี่ยนะครับกระบวนการมันก็คล้ายๆกับวันนัดฟังคำพิพากษาหรือคำสั่งคือเป็นกรณีที่คู่ความทั้งสองฝ่ายจะต้องเอาพยานหลักฐานมานำสืบนะครับซึ่งสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวก็เหมือนกับข้อสามวันนัดสืบพยานคือต้องเตรียมเอกสารหลักฐานต่างๆมานำสืบนะครับจะนอกจากวันนัดต่างๆที่ผมพูดถึงแล้วเนี่ยมันยังมีวันนัดต่างๆที่อาจจะพบไม่บ่อยนะเช่นวันนัดตรวจแผนที่นะครับวันนัดเรื่องการกำหนดค่าธรรมเนียมศาลวันนัดฟังผลการเจรจาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่อาจจะเจอได้ในบางคดีนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่เนี่ยต้องเจอทุกคดีนะครับวันนัดไกล่เกลี่ยชี้สองสถานสืบพยานแล้วก็ฟังคำพิพากษานะครับผมก็เลยเอามาเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะวันนัดต่างๆแต่ละนัดเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างแล้วเราไปเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงมีกระบวนการขั้นตอนที่เราจะต้องรู้ยังไงบ้างนะครับเพื่อเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆที่กำลังมีคดีความถูกฟ้องร้องหรือจะอยากจะฟ้องร้องเขาเนี่ยให้ได้รู้อย่างคร่าวๆว่าเวลาไปขึ้นศาลแต่ละครั้งเนี่ยเขาทำอะไรต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับหากเห็นคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้ว สงสัยอะไรเพิ่มเติมอยากให้ผมทำคลิปเจาะลึกในประเด็นไหน ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ หากเป็นเรื่องที่ผมมีความชำนาญเดี๋ยวจะทำคลิปให้นะครับ แล้วก็สุดท้ายอย่าลืมกด Subscribe ช่องsrisunglawเพื่อติดตามสาระน่ารู้ แล้วก็ข้อกฎหมายเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการทำงานเช่นนี้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ